สวัสดีครับวันนี้ก็ จะเป็นสถานีการถอดประกอบ ชุดเกียร์นะครับรถจักรยานยนต์นะครับ สมรรถนะในฐานการเรียนรู้นี้ก็คือผู้เรียนเนี่ยสามารถบริการชุดเกียร์รถจักรยานยนต์ได้นะครับเครื่องมือนะครับเครื่องมือก็จะมีประแจ กระบอกนะครับหรือ กล่องบล็อกนะครับแล้วก็ประแจรวมนะครับ ค้อนพลาสติกนะครับไขควงนะครับคีมอะไรพวกนี้นะครับตัว T เบอร์8เบอร์10ในการปฏิบัติงานครับหลักๆเลยเนี่ยเราจะถอด เครื่องยนต์นะครับ ให้เหลือส่วนสุดท้ายคือส่วนที่4นะครับจะเป็นห้องสุดท้ายคือจะเป็น ชุดเกียร์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะต้องถอดส่วนบนนะครับ ล้อจานไฟนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์ออกให้หมดนะครับถึงจะถอดชุดนี้ได้หรือบริการชุดนี้ได้นะครับวิธีการ หนึ่งเลยนะครับขั้นแรกเนี่ยเราจะต้อง ถอดน็อตนะครับ จะเป็นน็อต ยึดห้องแข้งนะครับ บริเวณนี้ครับออกให้หมดนะครับผม ขั้นแรกนะครับด้วยตัว T นะครับ ขั้นแรกครับเราก็ คลายน็อตนะครับ คลายน็อตฝั่งซ้ายนะครับ ถ้ามันต่ำไปนะครับเราใช้ ไม้นะครับให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะ สามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับไม่ให้เพลาข้อเหวี่ยง หรือเพลาต่างๆเนี่ยโดนกับพื้นนะครับ ต่อมาเราก็จะมาถอดน็อต คลายออกทีละ1/4นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับผม เมื่อถึงฝั่งขวานะครับเราจะถอดชุดเปลี่ยนเกียร์นะฮะดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเป็นชุด เปลี่ยนเกียร์นะฮะ แล้วก็ดูน็อตนะฮะ แล้วจะมี จะเป็น นี่ครับ ตัวล็อกเกียร์นะครับตัวล็อกเกียร์เนี่ยมันก็จะมีหมุดนะครับ จะใช้คีมปากแหลมนะครับสักครู่นะฮะ จะใช้คีมปากแหลมนะครับดึงนะครับดึงออกมานะครับ จากนั้นนะครับจะใช้ตัว T ครับ ถอด ชุดล็อกเกียร์นะครับ เป็นเซตแบบนี้เลยนะ สังเกตนะครับว่า ระหว่างห้องแข้งเนี่ยจะมี เราสามารถนะครับถอดออกมาได้แล้วนะครับขั้นต่อมาครับให้เรา ใช้ค้อนพลาสติกนะครับ เคาะไปที่บริเวณสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้านะครับ จะทำให้ฝานะครับฝาของแข้งเนี่ยเปิดออกมานะฮะ ต้องเป็นค้อนพลาสติกเท่านั้นนะครับ เมื่อเราถอดฝาข้างออกมาแล้วนะครับจะเจอกับ เป็น ฝาซ้ายกับฝาขวานะครับฝาซ้าย ฝาซ้ายก็คือจะอยู่ด้านล่างนะครับจะอยู่ทางฝั่งของสเตอร์หน้านะครับประกอบไปด้วยชุดเกียร์ต่างๆนะฮะอันนี้จะเป็นฝาขวานะครับ ฝาขวาเนี่ยให้เรา นะครับใช้ค้อนพลาสติกนะครับ ตอกนะครับเพลาเข้าเหวี่ยงนะครับออกมาครับผม สักครู่นะฮะ เราก็จะนำเพลาเข้าเหวี่ยงนะครับออกมายังฝาขวานะฮะแบบนี้นะครับเพลาเข้าเหวี่ยง นะฮะก็วางไว้นะครับ แล้วก็ ฝาขวานะฮะตรวจสอบ ความเรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับมาดูฝาซ้ายครับฝาซ้ายของเราเนี่ยก็จะมี เป็นชุดเกียร์นะครับเป็นชุดเกียร์ นะฮะก็จะมี ชุดที่มาจาก คลัตช์นะครับเราก็จะมีเพลาสเตอร์นะครับ เพลาขับแล้วก็เพลาตามนะฮะ แล้วก็จะมีสตาร์ทเท้านะครับตัวนี้จะเป็นสตาร์ทเท้า แล้วก็จะมีกระปุกเกียร์นะครับตัวล็อก ก้ามปูนะครับ วิธีการถอดนะฮะก็ เราถอดเฟืองออกมาเลยนะครับ ถอดออกมาได้เลยนะครับ ที่เหลือก็หมดแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับ ในการถอดนะฮะ ในการถอดนะฮะ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนการถอดเราถอดเฟืองแล้วก็ฝาออกมาแล้วนะฮะต่อมาครับจะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับขั้นตอนการประกอบ หลักๆเลยเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เป็นฝาซ้ายนะฮะฝาซ้ายนะครับ สังเกตก็คือจะเป็น ฝาของ ฝั่งล้อจานไฟนะครับเป็นฝาซ้ายนะฮะเป็นฐานนะครับ เป็นฐานนะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับขั้นแรกครับให้เราประกอบชุด เฟืองนะครับอันนี้จะเป็น เกียร์4 speed นะฮะก็จะมี1 2 3 4นะครับอันนี้จะเป็นเพลาคลัตช์นะฮะ เราก็จะมาประกอบ เพลาสเตอร์หน้านะฮะ ประกอบให้ได้4เฟืองนะครับผม แบบนี้นะครับ ในการประกอบครับเราจะใช้ของเหลวนะครับในการชโลมนะครับ ทุกครั้งนะครับอย่างเช่นพวกน้ำมันเครื่องนะครับ ชิ้นส่วนที่มัน เคลื่อนที่นะครับเราจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับคอยชโลม ให้ทำงานได้สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลัก กระเดื่องนะฮะชโลมด้วยน้ำมันเครื่องหมดเลยนะครับผม ทั้งเพลา คลัตช์แล้วก็เพลาสเตอร์หน้านะครับ ชิ้นส่วนโลหะจะต้อง บำรุงรักษาตลอดนะครับผม ขั้นแรกนะครับเราจะใช้ฝาขวานะครับฝาขวานะครับนะฝาขวาก็คือฝานี้นะครับเป็นฐานนะฮะ ใช้ฝาขวานะครับ ฝาขวานะครับผม ให้เราใส่ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับผมในการใส่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเราจะต้องชโลมที่ บริเวณที่จะใส่ข้อเหวี่ยงนะครับอย่างเช่นพวกลูกปืนต่างๆของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วชิ้นส่วนที่เป็นลูกปืนต่างๆนะครับลูกปืนนะครับ ก็จะชโลมน้ำมันนะครับผม เพื่อที่จะทำงานได้ สะดวกนะครับ ฝาขวานะครับ แล้วก็จะชโลมทั้ง คู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาขวากับฝาซ้ายเลยนะครับตำแหน่งนี้มันเป็นลูกปืนนะฮะ เรียบร้อยนะฝาซ้ายนะครับ จากนั้นครับเราจะนำ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นฝา ขวานะครับ ฝาขวา นะฮะ ในการประกอบนะครับ อันนี้จะเป็นออกมาก็จะเป็นชุดคลัตช์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหันนะครับ เราจะหัน ฝั่งล้อจานไฟขึ้นไปนะครับ ก็คือหันตรงนี้นะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ก่อนประกอบครับ เราต้องชโลมลูกปืนทุกครั้งนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นก็จะตรวจสอบนะครับว่าลูกปืนเนี่ย ตายหรือเปล่านะครับ โอเคครับ จากนั้นก็จะประกอบครับผม ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงนะฮะ ลองใช้ ค้อนนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงมาแล้วนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาประกอบชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ ในการประกอบก็เราจะประกอบ วิธีการก็จะขบกันก่อนนะฮะ นำเฟืองนะครับนำเฟือง ไม่ว่าจะเป็นเฟืองของ ชุดคลัตช์นะครับ แล้วก็สเตอร์หน้าเนี่ยมาขบกันนะครับ มาขบกันนะฮะแล้วก็ ใส่เข้าไปพร้อมๆกันนะครับอย่างเช่น อันนี้จะเป็นฝาขวานะครับ ฝาขวาเราก็จะต้องแทง ชุดที่มันเป็นเพลาของสเตอร์คลัตช์เนี่ยไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะใส่เข้าไปนะฮะ ดูคลัตช์นะครับ นี้นะฮะ จากนั้นเราจะใส่ก้ามปูนะครับก้ามปูนะฮะ โดยหัน ด้านที่มีเกลียวนะครับด้านที่มีเกลียวเนี่ยเอาไว้ด้านล่างนะครับด้านที่มีเกลียวก็คือจะสามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือจะหันด้านนี้นะครับไปด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ สักครู่นะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราใส่เฟืองแล้วก็กระปุกเกียร์เรียบร้อยนะครับให้ใส่แบบนี้นะครับ ตัวล็อกตำแหน่งกระปุกเกียร์ครับใส่ไว้แบบนี้นะฮะ ต่อมาครับเราก็จะใส่ก้ามปูนะครับ ก้ามปูนะครับจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับ จะใส่ตัว R ก่อนนะฮะก้ามปูตัว R นะครับ ใส่นะครับผม ก้ามปูตัว R ครับ เราจะใส่ในตำแหน่ง ที่เป็นเพลาสเตอร์นะครับใส่ก้ามปูนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้นิ้วยกขึ้นมานิดนึงนะฮะ มัน ต้องยกขึ้นนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับผม เรียบร้อยครับเราใส่ตัว R เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะมาใส่ตัว L นะครับ ที่เพลาคลัตช์นะครับโดยใช้นิ้วเนี่ยนะครับยกเฟืองนะครับ เฟืองนี้มันจะสามารถสไลด์ได้นะครับจากนั้นจะใส่ ตัว L เข้าไปนะครับ เมื่อใส่ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะร้อย เป็นสลักนะครับผม เป็นตัวล็อกสลักนะครับผม ล็อกก้ามปูนะให้อยู่ตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็จะใช้ค้อนนะครับ ค่อยๆตอกนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะประกอบชุดเกียร์ได้เรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้นะครับ ชโลมน้ำมันนะฮะเข้าไปอีกทีนะเพื่อการทำงานหรือความคล่องตัวนะครับให้เราตรวจสอบนะฮะว่ามันลื่นไหลไหมนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะหมุนได้นะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาประกอบ สตาร์ทเท้านะครับสตาร์ทเท้านะฮะ สตาร์ทเท้านะครับ ก็จะใส่เฟืองสตาร์ทเท้านะฮะ เวลาใส่ให้เราดูที่ mark ตรงนี้ครับ มันจะมี mark นะฮะ ให้ใส่เข้าไปแบบนี้ครับมันจะตรงกับตัวเรือน พอดีครับจะเป็นเว้าอย่างนี้นะฮะแล้วก็ให้ขบกันนะครับ หันด้านยาวนะครับลงไปด้านล่างนะเพราะว่าฝานี้จะเป็นฝาขวานะครับผม ก็ให้เราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับต่อมาครับก็จะเป็นการ ปิดฝาข้างนะครับหรือฝาซ้ายนะครับ ปิดฝาซ้ายนะครับ ในการที่เราจะปิดได้นะครับหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทานะครับกาวทีบอลนะครับรอบๆนะฮะ ทากาวทีบอลรอบๆนะครับเพื่อป้องกันรอยรั่วนะครับของพวกน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับใช้ทีบอลทารอบๆบางๆนะครับ เมื่อทาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะใส่ฝานะครับโดย หรือตำแหน่งของตัวล็อกตัวนี้นะฮะ ตัวล็อกกับกระปุกนะครับ จากนั้นค่อยๆนะฮะ วางฝาเข้าไปครับโดยให้สเตอร์หน้าเนี่ยโผล่ออกมาก่อนนะครับโดยใช้ค้อนพลาสติกเนี่ยนะครับคอย ไล่นะครับหรือคอยตอก จากนั้นครับเราก็จะมา ยึดน็อตระหว่างแข้งซ้ายกับแข้งขวานะครับโดยการใช้น็อตยึดจากที่เราถอดไว้นะครับ น็อตทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เราจับเครื่องนะครับ หันทางด้านฝั่งขวานะครับถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่นพวก สปริงนะครับ สตาร์ทเท้านะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับผม ตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับตัวเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ตัว ล็อกเกียร์นะครับ ที่เราถอด ขาเปลี่ยนเกียร์นะครับ มาโชว์ลมน้ำมันนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อยึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ทำการเก็บอุปกรณ์นะครับเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ ให้เข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บพื้นที่ปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ก็ เป็นการสำเร็จของฐานบริการ ถอดประกอบ ชุดเกียร์รถจักรยานยนต์ครับ ขอบคุณมากครับ